สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ อันนี้ก็ยางก็มัดมาสำเร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนั้นที่ผมตัดลงนะครับ นี่ก็มัดเสร็จแล้ว เป็นยางมัดเองนะครับ เชือกก็จะเป็นเชือก เอาไปมัดเองนะครับ เชือกเหนียวนะครับแข็งแรงนะครับ การมัดดูการมัดนะครับ มัดให้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานนี้เป็น5 มิลนะครับ น้าบอกว่าสอนวิธียัดลูกปืนหน่อยนะครับ บางทีมันต้องมีเครื่องช่วยยัดนะครับ ถ้าเป็น5 มิลนะครับ เพราะว่ารูมันเล็กนะครับ เครื่องช่วยยัด เดี๋ยวเครื่องช่วยยัดกำลังมานะครับ เดี๋ยวผม รอของเข้านะครับ ประมาณปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้านะครับ ก็จะเป็นยัดลูกปืนนะครับ ถ้าเป็น5 มิลนะครับ มันจะยัดยากนะครับ ต้องยัดแบบนี้นะครับ นะครับ มันจะเข้าไปอยู่ข้างใน ครับ ก็ใครมัดไม่เป็นก็สนใจก็ทักมานะครับเพจเจแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ทางมัดสำเร็จพร้อมยิงครับ ใส่กับพวกง่าม ใส่ง่ามอัคคีนะครับ พวกยางง่ามยางกลมนะครับ ง่ามยางกลมที่เป็นรู นะครับ ทั้งรูข้างรูบนนะครับ ครับ เป็น5 มิลนะครับ จะต้องช่วยยัดนะครับ ถ้าเป็น6 มิลนะครับ6 มิลจะมี ตอนนี้มีสีแดงนะครับ สีแดง สีเขียว สีส้มนะครับ หลายสีนะครับ ก็เป็น6 มิลนะครับ ก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยยัดนะครับ เอา ลูกปืนมายัดเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ขยับขยับ นี่ครับ6 มิลก็ ยัดแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นนะครับ ถ้าใครใช้ยาง6 มิลตลอดนะครับ ก็สั่งลูกปืนไปก็ยัดได้เลยนะครับ หรือว่าใช้พวกคีมถ่างก็ได้นะครับถ้าเป็น5 มิลนะครับ ใช้คีมถ่าง ยัดลูกปืนเข้าไปนะครับ ก็6 มิลก็ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ การมัดนะครับ มัด แข็งแรงนะครับ มาตรฐานนะครับเชือกอย่างดีนะครับ เชือกเกี่ยวลูกดอก นะครับ สนใจก็ทักมานะครับ เพจแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ของดีนะครับ งานทำเองในไทยนะครับ มาตรฐาน นะครับ มาตรฐานทุกเส้นนะครับ ครับ อย่างที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็น5 มิลนะครับ จะมีมัดเองนะครับ จะมีแค่5 มิลกับ6 มิลนะครับ ขนาดเอาเข้าไปเอาไปก็ใส่ได้เลยนะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับเพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ